สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวนะคะสำหรับผู้ที่จะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนในรอบใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เพื่อที่จะได้รับเงินช่วยเหลือ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง สามารถลงในเว็บไซต์ได้นะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะก็มีข่าวรายงานนะคะว่าลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่นะคะ เริ่มมีความชัดเจนแล้วภายหลังที่นายจุลพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ จะมีการนัดประชุมหารือความคืบหน้าการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เร็วๆนี้ค่ะ ซึ่งเป็นไปตามมติครม.นะคะ หลังให้มีการทบทวนข้อมูลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ทุกสองปีค่ะ เพื่อเตรียมความพร้อมนะคะ การเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ช่วงต้นเดือนก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากนั้นจะมีการคัดกรองคุณสมบัติใหม่เพื่อให้ได้คนที่มีสิทธิ์ทั้งหมดนะคะ เสร็จทันภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ผู้ที่มีคุณสมบัติตามเกณฑ์จะได้รับเงินช่วยเหลือ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาทนะคะ ก็จะแยกเป็นดังต่อไปนี้ค่ะ วงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือนค่ะ มาตรการบรรเทาภาระค่าน้ำประปา หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนค่ะ และก็มาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้า สามร้อยสิบห้า บาทต่อคนต่อเดือนนั่นเองค่ะ สำหรับขั้นตอนการลงทะเบียนนะคะ สำหรับเว็บที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หากเงื่อนไขการลงทะเบียนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็คาดว่ากระทรวงการคลังจะเปิดให้ลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ที่เว็บไซต์ของ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองค่ะ ก็จะมีอยู่ หก ขั้นตอนดังนี้นะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็คลิกการลงทะเบียนแห่งรัฐ หรือว่าเลือกหน่วยงานเช่นธนาคารกรุงไทย เลือกจังหวัดนะคะ สอง กรอกข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ แล้วก็เลขหลังบัตรด้วย คลิกถัดไป กรอกข้อมูล สี่ สี่ส่วนนะคะ ก็ได้แก่ข้อมูลส่วนตัวของผู้ลงทะเบียน การประกอบอาชีพรายได้ และก็หนี้สินของผู้ลงทะเบียน และความต้องการให้ภาครัฐช่วยเหลือต่างๆนะคะ สี่ ผู้ลงทะเบียนจะจดทะเบียนสมรสหรือมีบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ เลือกหน่วยงานรับลงทะเบียนที่จะไปยื่นเอกสารค่ะ ห้า ก็คือตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องแล้วก็กดยืนยันนะคะ หากเกิดว่าไม่มีข้อครอบครัวนะคะ รอผลการตรวจสอบสถานะ มีครอบครัวไม่แสดงตัวตนและยื่นเอกสารยังหน่วยงานลงทะเบียนที่เลือกไว้นะคะ และนี่ก็เป็นการเตรียมการลงทะเบียนในการเปิดรอบใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองค่ะ จะมีการเปิดเว็บไซต์ให้ลงทะเบียนด้วยค่ะ